นานายเหมือนเป็นร่มายเย็นใจพระเนนและโยมมากนี้ขอล่วงพันษาที่สีขึ้นสิบสี่คำเดือนสี่สองสี่เก้าสองพันและทาตรองเริ่มจะมองพลันพระอาจารย์มันป่วยลง รักและเน้นต่างพระวงอิตเิเคยมั่นคงต่างองค์ต่างมีกังมลด้วยคิดห่วงใยญยอยู่ในกมลระวนประวายิ่วงใหญ่ในพระอาจารย์ เจ็บป่วยโดยทั่วไปมีใครและไอรุมเข่าผาสมกันต่อมาอาการนับวันส่งกับมุดเรื่อยไปท่านบอกทันทีไม่มียาใดจะมารักษาได้เลย ดาชานพรงอมจันฟ้าลงมารักษามีได้รอเอิท่านเคยเตือนเตือนเอ่ยให้รู้เลยหลวงนามาตั้งสามปีนาจะรู้ดีนี่ก็ถึงวันอีกไม่นานนับแต่นี้ ป่วยนี้ครั้งสุดท้ายไม่มีวันหายอย่าไปอะไรกับมันเป็นวัตจักที่เขาทำงานในกายพลันเรื่อยไปทั้งวันและคืนย่าไม่มีผลน,นั้นได้ สนิทกลมลืนคือฟืนไฟนั่นแหละเป็นทองแน่ท่านพูดกล่าวเตือนไม่มีเชือช่อแฉไม่มีพันแปรเป็น แม้ท่านจะได้รับความลำบากทางขันเพราะโรคภัยเบียดเบียนจนสุขภาพสุดลงเป็นลำดับก็ตามแต่การบิณฑบาตฉันในบาตและฉันมือเดียวที่เคยดำเนินมาท่านก็ยังอุตส่าห์ประคองของท่านไปไม่ยอมลดละปล่อยวางเมื่อไม่สามารถไปสุดสายบิณฑบาตได้ท่านก็พยายามไปเพียงครึ่งหมู่บ้านต่อมาญาติโยมและพระอาจารย์ทั้งหลายเห็นท่านลำบากมากจึงขออารัธนานิมนต์ท่านไปแค่ประตูวัดแล้วกลับ จนไปไม่ไหวจริงๆท่านยังขอบิณฑบาตบนสาราโรงฉันและฉันมื้อเดียวตามเดิมเราคนดีต้องอนุโลมตามความประสงค์ท่านทุกระยะไปด้วยความอัศจรรย์ในความอดทนของนักปราศช,ชาติอาชาในอาการของท่านรู้สึกหนักเข้าไปทุกวันท่านจึงประชุมเตือนบรรดาสิทธิ์ให้ทราบผมน่าต้องตายแน่นอนในกลาวนี้ดังที่เคยพูดไว้แล้วหลายครั้งแต่การตายของผม เป็นเรื่องใหญ่ของสัตว์และประชาชนทั่วตัวไปอยู่มากถ้าผมตายที่นี่จะเป็นการกระเทือนและทำลายชีวิตสัตว์ไม่น้อยเลยสำหรับผมตายเพียงคนเดียวแต่สัตว์ที่จะพลอยตายเพราะผมเป็นเหตุนั้นมีจำนวนมากมายเพราะคนจะมามากทั้งที่นี่ไม่มีตลาดแลกเปลี่ยนซื้อขายกันอย่างไรขอให้นำผมออกไปตายที่สกลนคร เพราะที่นั้นเขามีตลาดอยู่แล้วคงไม่กระเทือนชีวิตของสัตว์มากเหมือนที่นี่ฉะนั้นจึงขอให้รีบจัดการให้ผมได้ออกไปทันกับเวลาที่ยังควรอยู่ในระยะนี้เพื่ออนุเคราะห์สัตว์ที่รอตายตามผมอยู่เป็นจำนวนมากให้เขาได้มีความปลอดภัยในชีวิตของเขาโดยทั่วกันและและ้ววันที่กลายเป็นวันมหาเศร้าโศกโลกวันไหว เพราะความวิปโยคพลัดพรากจากสิ่งที่รักรเคารพเลื่อมใสก็ได้ระบาดขึ้นแก่ชาวบ้านชาววัดอย่างสุดจะอดกลั้นไว้ได้วันนั้นคือวันที่ประชาชนญ,ญาติโยมและพระสงฆ์จำนวนมากเตรียมแคร่มารอรับท่านพระอาจารย์มั่นที่บันไดกุดีเพื่อหามท่านออกจากวัดหนองผือไปสู่สกลน,นคร